ตัวของของพี่เองนี่จะมีเชื้อราในหูนะฮะแล้วก็ตรงปีกมดลูกด้านซ้ายรู้สึกจะเป็นเหมือนกับว่า มันเป็นเหมือนก้อนเนื้ออยู่ก้อนหนึ่งก็ปรากฏว่าก็เลยรับประทานของเอ็กฟาเอิร์ฟนะอาการที่เป็นคือว่ามัน มันคันในหูมันมันคันไปหาหมอที่โรงพยาบาลราชวิถีกรุงเทพมหานครนะคะ
ค่ะ
หมอบอกว่าเป็นเชื้อราตัวนี้ต้องรักษากับยาเมืองนอกเท่านั้น
อืม
น้อยคนที่จะเป็นนะก็บอกหมอบอกอย่างนั้นก็เลยกลุ้มใจเวลาคันหูแต่ละครั้งนั่นคือ คือลักษณะว่าเราไม่อยากไปแตะมันเลยเอาคันตันบัตรที่สะอาดที่สุดก็ไปปั่นเนี้ยมันจะอักเสบทันทีนะอักเสบแล้วก็มันต้องปวดประมาณหนึ่งสัปดาห์ปวดชนิดที่ว่าเหมือนกับว่า มันปวดทรมานมากหนึ่งสัปดาห์กว่าจะหายก็หายเองนะประมาณหนึ่งสัปดาห์และหลังจากนั้นก็ มารับประทานเอ็กฟาเอิร์ฟ
อันนี้เป็นมานานยังคะเอา
เป็นเป็นมา หลายปีแล้วฮะเป็นตั้งแต่ลูกสาวตอนนี้ลูกสาวอายุย่างสิบห้า
อ๋อ
ลูกสาวตอนนั้นเพิ่งจะคลอดลูกสาวใหม่ๆแล้วก็คันหูไปหาหมอ
ก็สิบห้า ปี
เอ่อสิบห้าปีแล้วเป็นมาสิบห้าปีเฉพาะหูด้านซ้ายนะคะก็เลยรับประทานเอ็กฟาเอิร์ฟนะคะเช้าเย็นก็ปรากฏว่ามันก็ดีขึ้นเดี๋ยวนี้ไม่เป็นแล้วนะคะลองปั่นหูแค่หูดูก็ตรงนี้ไม่เป็นแล้วก็ดีใจมากแล้วค่ะสิบห้าปีที่ทรมานมากับรูหูตรงนี้นะคะ
อ๋อ ตอนที่ไปหาคุณหมออะค่ะ คุณหมอบอกว่าต้องซื้อยาจากนอก
ค่ะ ซื้อยาจากต่างประเทศเท่านั้นเพราะเชื้อราตรงนี้มันน่ากลัวมากก็บอกว่า
อืม แล้ว
ไม่จำเป็นอย่าไปแตะในรูหูนะคะก็บอกเนี้ย
แล้วเขารักษาให้เรายังไง?
ก็ก็ให้ยาของเมืองนอกปรากฏว่าพี่ย้ายอยู่จังหวัดตรังเมื่อก่อนพี่อยู่กรุงเทพนะคะ แล้วก็ไปอยู่จังหวัดตรังมันการการไปมามันก็มันก็ใช้เวลาหลายวันก็เลยก็ต้องทนทนเอาคืออย่าไปปั่นหูอย่างเดียว
อืม
ก็ปรากฏว่าพอเจอเอ็กฟาเอิร์ฟ
ค่าใช้จ่ายแพงไหมคะตอนนั้น?
โอ้ยาตัวประมาณเม็ดประมาณสองร้อยห้าสิบ เม็ดเม็ดล้านนะเม็ด
สอง ค่ะ
เล็กๆสองร้อยห้าสิบบาทต่อเม็ด
รักษานานเท่าไร?
ต้อง รักษาติดต่อกันอยู่เป็นหลายปีสิบห้าปีแต่หลังจากลงมาอยู่บ้านแล้วไม่ได้ไม่ได้รักษาเพราะว่ารู้วิธีว่าถ้าเกิดคันพี่ไปปั่นปุ๊บเนี่ยมันจะอักเสบทันทีต้องหนึ่งอาทิตย์พี่ต้องทรมานทำอะไรไม่ได้มันเจ็บมาก
แล้วแบบต้องไปพบหมอเป็นประจำไหมคะ หรือว่าหมอนัดหรือว่ามีอาการ
ตอนสมัยอยู่ไปอยู่กรุงเทพพี่พบหมอนะคะ
หมอนัด
พบหมอนัดนัดเดือนละครั้ง
อ๋อหมอก็จ่ายยามาให้เรา
ค่ะ หมอก็จ่ายยามาและหมอสั่งบอกว่าพี่หูของพี่เป็นเชื้อราที่มันแปลกมากพี่อย่าเลยไปโดนในหูพี่เด็ดขาดเลยนะถ้าคันพี่ทนเอาก็แล้วกันก็บอกนั้น
อืมก็คือได้แต่ทน
เออได้แต่ทนเอาค่ะ
แล้วอาการปวดนี่คือ ปวดยังไง
โอ้มันปวดชนิดที่ว่ามันมันปวดดูใครมันปวดโอ้มันปวดมากอะนะมันปวดข้างในสมองอะ มันปวดซีกตรงนี้ปวดซีกหนึ่งเลยค่ะ
อืมค่ะ
ปวดมากปวดถึงขนาดที่ว่าน้ำตามันจะไหลตลอดเวลา มันปวดทรมานกันน้ำตาไหลตลอดเวลาช่วงหนึ่งสัปดาห์แล้วก็จะหายไปเอง แล้วพอสักพักมันก็มันก็ฟักตัวขึ้นมาใช่ไหมก็จะคันก็พยายามไม่เกามัน
แล้วนอกจากอาการปวดหูอะค่ะมีอาการอื่นอีกไหมคะ
ก็ข้อที่มดลูก
มดลูก
ด้านซ้ายมันจะมีก้อนเนื้ออยู่ พอช่วงตอนเช้าก่อนตื่นนอนจะมีเม็ดขนาดนิ้วโป้งมันจะ มันมันดิ้นได้อะมันเป็นก้อนเนื้อขึ้นมานะคะนี่อย่างที่บอกที่หูนะหนึ่งหูเราก็โชคดีไปแล้วพอเจอยาตัวนี้ใช่ไหมคะแล้วก็มาที่ตรงปีกมดลูกด้านซ้ายก้อนเนื้อตัวนี้หายไปเลยไม่ทราบมันมันไปไหน
ค่ะแล้วแล้วก้อนเนื้ออะค่ะเราปวดไหมคะหรือว่า
ค่ะ ตอนนี้ไม่ปวดแล้วตั้งแต่ทานยาเอ็กฟาเอิร์บเราไม่ปวดแล้วตอนนี้ปกติ
อ่า
แล้วก้อนเนื้อก็หายไปเองโดยปริยายก็
ก้อนเนื้อนี่คือไปเห็นอาการตอนไหน
ตอนเวลามันปวดมันจะเป็นก้อนเนื้อขึ้นมันนูนๆขึ้นมามันจะปวดมากลูกปวดมาก
อ๋อ เป็นมานานยังคะ
ค่ะ
ก้อน
ปวดปวดมันปวด สามสี่วันติดต่อกันค่ะแต่ปวดเป็นเวลานะ
สามสี่
ช่วงที่ว่าตอนตอนเช้ามืดอ่ะจะปวดตอนนั้นเช้ามืดจะปวดแล้วจะมีเป็นก้อนแข็งๆขึ้นมา
ค่ะ อันนี้เป็นมานานยังคะ
เป็นมาโอ้หลายปีเหมือนกันพอๆกับหัวลูกพอๆกับหัวเลย
สิบห้าปี
ค่ะประมาณนั้นลูก
แล้วไปหาหมอไหมคะที่ก้อนเนื้อ
ไปหาหมอที่ก้อนเนื้อหมอบอกว่าปีกมดลูกอักเสบแต่ว่าไม่ได้ส่งไม่ได้เอ็กซเรย์นะก็ว่าปีกมดลูกอักเสบแต่พี่ก็กลัวตรงที่ว่ากลัวเป็นมะเร็ง
อ๋อ ก็ไม่ได้รักษาอะไรเลย
ก็ไม่ได้รักษาก็ทนเอาแล้วพอแบบนี้แบบแม่แกเป็นมะเร็งปากมดลูก
อ๋อ
แม่เป็นมะเร็งที่มดลูกกลัวว่าจะเป็นกรรมพันธุ์ใช่ไหมกลัวจะเป็นด้วยก็ดีขึ้นก้อนเนื้อที่ปวดมันก็หายไปปวดหายแล้วก้อนเนื้อก็หายไปด้วย
อ๋อ กรรมพันธุ์
และสุขภาพดีขึ้นเยอะมากเลย
อืม แล้วเวลาปวดอะเราเราไปพบหมอไหมคะหรือไปทำยังไง
ไปพบหมอหมอบอกว่าเอายาแก้แก้มดลูกอักเสบไปกินก็แล้วกันแค่นั้นหมอก็บอก
เขาไม่นัดส่องนัดทำ
ไม่ไม่ไม่ค่ะหมอบอกว่าเป็นเป็นก้อนเนื้อขึ้นมาเดี๋ยวพี่ก็มาเอ็กซเรย์ก็มาซาวอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
แล้วพี่ก็ไม่ไปพี่เป็นคนที่กลัวว่ากลัวที่มันเกิดขึ้นมาเรากลัวตรงนั้นนะคะ
อ๋อจ้ะ
ก็เลยพี่โชคดีมาเจอบริษัทยูแคนโดมีเอ็กฟาเอิร์ฟตอนนี้พี่ห้าสิบห้าปีแล้วพี่ก็ทุกอย่างดีขึ้นหมดเลย
อืมแล้วกินมานานกี่เดือนคะถึงเห็นผล
เริ่มสมัครยูแคนโดวันที่ยี่สิบห้ามกรานะคะ
ค่ะ
แล้ววันนี้วันที่
วันนี้วันที่
สี่
สี่มีนา
อ่าสี่มีนาหนูคิดดูเดือนกว่าใช่ไหมคะ
มกรากุมภาสองเดือน
อ่าประมาณสองเดือนตอนนี้หายเป็นปกติ
ประมาณสองเดือน อ๋อจากสิบห้าปี
อ่าจากสิบห้าปีค่ะ
สองเดือนหายเป็นปก
ค่ะค่ะนี่เรื่องจริงที่ที่พี่พูดให้ฟังคือเรื่องจริงเกิดกับตัวพี่เอง